วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ณ โรงแรมพักพิงอิงทางบูติคโฮเทล จังหวัดนนทบุรี นายประเทศ ซอรักษ์ รองอธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร Investigative Mind เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบเรือประมง หน้าท่าเทียบเรือของเจ้าหน้าที่ศูนย์ปายโป้ นายซุนกีปลีและติฟีปุตรา ผู้อำนวยการกองตรวจสอบเรือประมง สินค้าสัตว์น้ำ และปัจจัยการผลิตเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยมีนายบัณฑิต กุลวณิช ผู้ตรวจราชการกรม นายธีรพงษ์ อภัยภักดี ผู้อำนวยการกองบริหารจัดการเรือประมง และการทำการประมง และเจ้าหน้าที่กองตรวจสอบเรือประมง สินค้าสัตว์น้ำ และปัจจัยการผลิต รวม หกสิบ ราย เข้าร่วมการฝึกอบรม เพื่อเสริมสร้างทักษะด้านกฎหมาย กระบวนการสืบสวนสอบสวน การวิเคราะห์ข้อมูลดิจิทัล และเทคนิคการสัมภาษณ์เชิงลึก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบังคับใช้กฎหมายประมงให้เข้มแข็ง และโปร่งใสยิ่งขึ้น